ครับ สวัสดีครับ เช่นเคยครับผม ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็มาเล่นโทรหนึ่งครับ เมื่อวานก็ย้ายต้นไม้ วันนี้ก็มาเล่นโทรหนึ่ง โอ้ เปิดเพลงซะเสียงดังเลย พอแต่ตะโกนเรียกไม่ได้ยิน โอ้ย เอาอาเคนมายกฝาท้ายครับ เคนมายกฝาท้าย เดี๋ยวจะได้พ่นสีทำสี เอาแค่นี้บ่ เนี่ย อันนี้จะโป้เลยหรือว่าแบบไหน โป้เลยบ่
ปัดอีกรอบนึงก่อนไล่เชื่อมก่อน
มันแตก
ไล่เชื่อมก่อนแล้วค่อยปัดปัดแล้วก็พ่นก่อนเหล็กพ่นก่อนเหล็กแล้วก็ค่อยโป๊
ฝนตก ฝนตกหนักไหม
พอครับ
ฮะ เอาแล้วดินมันเปียกๆ
มันบ่แห้งเท่าไหร่
บ่แห้งบ่
ครับมาสองขวด
อ๋อ ตกแล้วอากาศมันอ้าวเลยเนาะ
แว่นตาเราหายไปไหนวะ
ฮะ
แว่นตาหายไปไหนวะแว่น
โอ้ว่านั่นแล้ว ปิดฟิล์มนั่นแล้ว <laughs> เออ ซื้อเหล็กมาแล้วก็กลึงน็อตยาว จับ ข้างล่าง เมื่อวานครับแสลกตัวนี้ขาดเลย ก็เลยไปทำมาใหม่ ขาดขาดเลยครับ นี่ พอดีไปทำมาใหม่แล้วก็เอาหินเจียสอดเข้าไป แจ๋วเลยครับ ช่างทำฝาท้ายแล้ว ช่างสิงห์อากาศร้อนเลยถอดเสื้อผ้าถอดเสื้อทำงานเลย โอ้ข้างหน้าเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ เก็บรอย เสร็จเรียบร้อย เหลือแต่พ่นสีจริงครับ เหลือพ่นสีจริง ดูเท่าแก่เขาจะซื้อ ซื้อมาให้ตอนไหน จะไปผสมสีให้ตอนไหน เดี๋ยวจะแวะไปดูร้านตัดผมหน่อย ทางนี้เลย ฮะ เอารถนี้ออก เอาออกทำไมเข้าได้ดิ เข้าได้นี่ จอดข้างนู้น ถ้าจอดใกล้กันแล้วมันจะจอดยาวดิ ถ้าจอดใกล้กันปุ๊บมันจะจอดยาว ต้องจอดห่างๆกัน <laughs> รถเสียงมันดัง รถเสียงมันดัง
โอ้ รถผู้ใดวะเนี่ย
เฮ้ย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  ขยับขยายหาที่จอด จอดเข้าที่ อืม นี่ ได้ ฮะ
เอาเหล็กรองดำ
รองดำ
เติมน้ำมัน
เติมมาให้ลิก ยกเลย อ่า จะเติมน้ำมันไฮดรอลิกดำครับ
นิ่มดีไหม
ฮะ
นิ่มดีไหม
นีม
โอ้ยมีอะไรมาลองรอให้กันหน่อยกันไหม
จะเติมน้ำมันไฮดรอลิกดำ ยกดำไว้ เติม หนุนดำ ถ้าจอดลักษณะนี้แล้วเหมือนจะจอดยาว เข้าได้สามคันพอดีแล้วครับ เสียต้น
รู้มาจากไหนมาจอดยาว
เออก็รถแค่สามเมตรแปดเนาะรวมทั้งหัวไปก็สี่เมตรเนาะมันก็ไม่ยาวเท่าไหร่ดอก
ผมจะขับเองแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ผมจะไปวิ่งงานแล้ว
รถตั้งหลายคันจะมาขับคนเดียวได้ยังไง
ไม่หกล้อเนี่ยผมจะขับเอง
อืม
ผมจะขับเอง เพราะว่า ผมจะกลับเข้ามา ผมจะหวนคืนสู่การขับรถดำเอง
แล้วเวลาไปย้ายรถไหนละรถนะรถมันเยอะกว่าคน
เวลาไปย้ายรถผมก็จะจอดรถไว้
เออแล้วใครไปส่ง
ผมก็ขับคันนี้แหละไปเอาเทรลเลอร์
เออแล้วใครจะขับคันนี้มา
ก็จอดไว้ตรงนั้นแหละขับเทรลเลอร์ไปย้ายรถแล้วก็เอาเทรลเลอร์ไปจอด
โอ
แล้วก็ขับคันนี้
้ เอาละคลิปนี้ bye bye ครับผม